คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ จากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรพม่านะคะ เพราะว่าหลังจากไม่ได้ตามสองสามงวดนะคะ ตัวเลขก็กลับเข้าอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเข้ามาสองงวดติดนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเจ้าของสูตรก็โทรมาหาแอดนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้โทรกลับนะคะ ก็เลยพลาดไปนะคะ งวดนี้ก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ กับละออง channel นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของสูตรพร้อมกันเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าจำได้ไหมเนาะละอองเองนะคะ
จำได้อยู่ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างพี่ โอ้ไม่ได้ตามกี่งวดเนาะสองงวดหรือสามงวดเนาะ
ครับ ไม่ก็ก่อนผมโทรไปแล้วไม่มีใครรับเลย เลยไม่โทรกลับมาหาผมผมก็เลยว่าเขายุ่งอยู่ผมเลยไม่โทรกลับไปครับ
อ๋อก็ก็ พลาดไปแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะไม่ได้โทรกลับก็เลยพลาดค่ะ
ครับ
<laughs> คือคือเข้ามาอีกแล้วใช่ไหมคะตัวเลข
ครับครับเริ่มเข้าแล้วครับ
อ๋อค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าตัวไหนคะ
ครับ เข้าศูนย์สามครับ
เข้าศูนย์สามอ๋อค่ะ
ครับครับ
วันวันนี้ก็จะขอตามต่อเนาะ
ครับครับแล้วก็ได้ครับเดี๋ยวเรา ปากกาเตรียมจดเลยครับ
ค่ะค่ะตามต่อเนาะสูตรเดิมเนาะสูตรพม่าเนาะ
ครับครับสูตรเดิมครับ
ค่ะสูตรเดิมค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ครับเลขบนวิ่งเจ็ดตัวเดียวครับ
วิ่งบนเนาะ วิ่งบน เจ็ดตัวเดียวโอ้ชอบมากเหมือนกันค่ะเจ็ด
ได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะจับคู่ค่ะ
เอ่อบนวิ่งเจ็ดแล้วนะครับตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
จับคู่มีห้าเจ็ดแปดครับ
สามตัวห้าเจ็ดแปด
ครับ
โอ้ได้ตัวเดียวกันกับแอดเลยพี่
แล้วก็สามห้าเจ็ดครับ
ย่าได้ตัวเดียวกันสามห้าเจ็ด
แล้วก็สามเจ็ดเก้าครับ
สามเจ็ดเก้า
ครับมีสามคู่ครับ
อ๋อสามตัวมีสามคู่สามชุดเนาะ
ครับครับครับ ตัดอัตัวท้ายนะครับสองตัวนะครับกลับอัตัวท้ายครับ
ค่ะ ตัดตัวท้ายเนาะมีเจ็ดแปด
ครับ
เจ็ดแปดแล้วก็ ห้าเจ็ด แล้วก็
ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเนาะ
ห้าเจ็ด
ค่ะห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าด้วยค่ะ
ครับแล้วก็เจ็ดเก้าครับ
ค่ะ ล่างมีไหมคะ
ล่างมีสองคู่ครับ
ค่ะวิ่งล่างค่ะ
สามตัวเดียวครับ
วิ่งล่าง สามตัวเดียวเนาะค่ะ จับคู่ค่ะ
สามห้าห้าสามครับสองคู่ครับ
สามห้าห้าสาม
ครับ
กลับด้วยเลยใช่ไหมคะสามห้าห้าสาม
ครับครับ
โอ้ได้ตัวเดียวกันกับความฝันของแอดเลยพี่
<laughs> มันได้แค่นี้นะครับผมเขียนไว้ตั้งแต่ออกแล้วครับ
<laughs> อ๋อสงสัยจะจัดหนักเลยงวดนี้
ครับ
<laughs> ค่ะ
ผมว่าจะผมว่าจะโทรไปหาอยู่ผมก็เลย ไม่ได้โทรไปหาครับ
ค่ะสามสามตัวเน้นตัวไหนคะพี่
เน้นเน้นห้าเจ็ดแปดครับ
ห้าเจ็ดแปดโอ้
ครับ
ห้าเจ็ดแปดจ้ะ แล้วก็สองตัวก็เจ็ดแปดเนาะ
ครับ
กลมๆเลยจะได้ไม่มี เน้นตัวเดียวใช่ไหมคะ โอ้ยตุ๊กตุ๊กแกร้องให้โชคแล้วพี่ได้ยินไหม
ครับ
<laughs> ตุ๊กแกที่บ้านร้องเสียงดังค่ะ
ทางทางนู้นฝนตกไหมครับ
โอ้ยตกเมื่อสองวันก่อนค่ะ
เพราะว่าทางนี้ฝนตกอยู่ครับตกทั้งวันเลยวันนี้
โอ้ทางนู้นอุดมสมบูรณ์เนาะพี่เนาะ
เออ กลางคืนก็ตกอยู่นี่
ทางนี้ไม่ค่อยตกเลยค่ะเพิ่งตกสองวันเองค่ะ ร้อนมากค่ะร้อนมากค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะ
อ๋อครับ สบาย สบายดีไหมครับ
ค่ะสบายดีค่ะเดี๋ยวจะทวนตัวเลขก่อนนะคะพี่
ครับ
ค่ะวิ่งบนมีเจ็ดตัวเดียวนะคะ
ครับครับ
จับคู่มีห้าเจ็ดแปดสามห้าเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดเก้านะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัดสองตัวบนมีเจ็ดแปดแปดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ
ครับ
แล้วก็วิ่งล่างให้สามเม็ดเดียวนะคะ
ครับ
จับคู่ได้มีสามห้าห้าสามเม็ดเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็น้อยชุดดีค่ะ เอฟ ซี ชอบค่ะพี่
ครับน้อยๆคู่อะไรไม่เอามากครับเดี๋ยวนี้ครับน้ำมันไม่น้อยคู่
ค่ะเนาะเอามากก็เลือกไม่ถูกหรอกเพราะว่า
<laughs> ถ้ามากก็เสียเงินเยอะ
ใช่ เอฟ ซี ก็ชอบน้อยๆชุดนั่นแหละค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์สามก็เข้าล่างใช่ไหมคะ
ครับอ่ะ ครับ
อ๋อ ค่ะ
มาเพิ่งเข้ามาสองงวดนะครับทำเข้ามาได้สองงวด
อ๋อ อ๋อ คือหลังจากไม่ได้ตามก็เข้ามาสองงวดติดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยว
แต่มันมันจะเข้าบนทั้งบนทั้งล่างครับตั้งแต่ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดนู่นแล้วก็มาที่หกเจ็ดกับศูนย์สามครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มเดินดีอีกแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับค้นได้สูตรใหม่ครับทำมาดูเข้ามา
อ๋อ
เข้ามาได้สามสี่งวด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆนะคะพี่
ครับ
มั่นใจไหมคะในงวดนี้
มั่นใจครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ค่ะ พี่ พี่ชอบตัวไหนมากที่สุดคะเจ็ดแปดใช่ไหมคะ
ครับห้าเจ็ดแปดนี่ครับ
อ๋อ ห้าเจ็ดแปดสามตัวเนาะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะลองตามด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็
ล่างก็ล่างก็ชอบเหมือนกันครับล่างผมก็ชอบมากเลย
สามห้าใช่ไหมคะ
ผมจะไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่ครับ
โอ้สามห้างวดที่ผ่านมาก็หมดไปกับสามห้าเยอะเหมือนกันค่ะ
ตามอีกตามอีกงวดนี้ถูก
<laughs> ค่ะ เพราะว่าวันก่อนแอดก็ฝันจับที่ว่าจับแมงดาได้แอดก็ตีมีสามห้าเหมือนกันค่ะ ก็มีมีเจ็ดแปดเหมือนกันค่ะโอ้ยตัวเลขชนกันเลย
ครับครับ
ค่ะ ก็ให้คุณพี่อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ จะได้โชคดีไปด้วยกันในงวดนี้ค่ะ
ครับขอให้ถูกขอให้ถูกร่ำรวยไปด้วยกันครับขอมีเงินมีทองครับ
ค่ะ สาธุค่ะ แอดก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ
ครับครับครับ
ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่มากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ